และเออเออนั่นแหละหัดปิดแล้วได้ไหม ปิดเออปิด แหมมึงต่อยแค่นี้เนี่ยดูแล้วจะชกยังไง โอ้โหขาอ่อน บวก ดี เหนื่อยไหมไหมเหนื่อยไหม ไปเต้นทำหาอะไรเนี่ยยกบล็อกแค่นี้ก็จบแล้ว โดนแล้วบวกเลย ไหนว่าต่อยแล้วต่อย ฮุกไปไหนแล้ว เออ เกมดึงดิหนีดิ เออ ไปดันแรกทำไมหรอ เนี่ยบล็อกไป ไว้ใจ ตัวเขาต่อยมันในไม้ เอ้ยเกมลงทุนอีกแล้วมึงดึงหนีไปดิ เออ มึงจะต่อยมึงจะฟันศอก เอาแล้วลูกเมื่อกี้นะ เบรกเบรก แรงเริ่มดีขึ้น นี่ เนี่ยพลิกเกมมึงไปยืนแรกเขาทำไมวะ บอกหลายทีแล้วนะ ปังพังดึงไป ขยับตลอด ปังปังดึงหนีไปเกมน่ะดึงหนีไป มันมาเป็นชุดตลอดเลยมามึงโดนปังปังมึงต้องหนีแล้วนะเออหนีบวกหนีไป นะ ยกบังด้วยหนีอ่ะ หมัดหลังสองทีแล้วมึงต่อยได้นี่กูบอกนะไอ้มาเมื่อกี้นะเต็มข้อ ตีมัด ตีมัดตรงๆเดินตรงไป ตีมัดไอ้ไม้ สิบวิเร็ว
ยับปั้มเว้ย
บล็อก บล็อกต่อยหลังเลยบล็อกซ้ายต่อยหลังน่ะดันเข้าไปเออเห็นไหม ครับ